อาหารทางใต้เฮาเราก็รู้กันอยู่นะแต่ว่าเครื่องพริกแกงเขานี่แบบว่า เผ็ด เผ็ดแซ่บเผ็ดสะใจนะจ๊ะเผ็ดแบบ ร้อนแรงนะจ๊ะ
Sorry ass D J.
สวัสดีจ้าพี่น้องสุภูสุคน Hello everyone มื้อนี้กับข้าวต่างแดนกับ by Nanny เนาะจ้าพี่น้องจ้าเสนอเมนูอัน ผัดหมูใส่ลูกเหลียงจ้าพี่น้องจ้าผัดเผ็ดหมูใส่ลูกเหลียงเนาะจ้าผักแน่นกะมีแตงกวา มีบรอกโคลีแล้วก็มีถั่วได้จ้าพี่น้องมื้อนี้กะ อ่านได้กุนเชียงมานำจ้าส่วนนี้ก็เป็นพริกน้ำปลานะจ๊ะมาจ้าพี่น้องสุภูสุคนมาลงมือกินข้าวแลงนำแนนเด้อจ้ามื้อนี้เป็นสาวใต้นะจ๊ะ หรอยหรอยจังหู้ <laughs> อ่าพี่น้องหาตะพัดแล้วไม่ไหม้ได้จ้ะ นี่ อืม โอ้โห สุดยอด เครื่องอันเครื่องแกงผัดเผ็ดนี่แน่นสื่อเป็นของไต่มาจ้ะเป็นเป็นซองมานะจ๊ะ อืม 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 หรอยจังหู้พี่น้อง <laughs> อืม ในส่วนพริกน้ำปลาแน่นกับมีอัน น้ำปลากับมะนาวแล้วก็น้ำตาลนิดนึงแล้วก็ซอยพริกกับกระเทียมใส่เนาะจ้ะ โอ้โห เผ็ดสุดยอดอะ ลูกเหรียงนะจ๊ะ เอามาผัดเผ็ดจังสิแล้วก็แกงก็ได้จ้ะ แกงของใต้นะจ๊ะแกงกะทิแกงหยัง กินกับน้ำพริกกะปิเฉยๆก็อร่อยจ้ะ ลูกเหรียงนี่แน่นเอาไปลวกก่อนนะจ๊ะลวกน้ำร้อนแล้วก็สะดุ้งน้ำเย็น แล้วค่อยเอามาผัดจ้ะมันจะได้ลดกลิ่นอันความฉุนมันลงนะจ๊ะ เครื่องแกงเผ็ดใต้เขาแบบเผ็ดสะใจจ้ะ อาหารทางใต้เฮาเราก็รู้กันอยู่นะแต่ว่าเครื่องพริกแกงเขานี่แบบว่า เผ็ด เผ็ดแซ่บเผ็ดสะใจนะจ๊ะเผ็ดแบบ ร้อนแรงนะจ๊ะ อืมเมนูนี้จัดว่าเด็ดเนี่ยเด็ด เผ็ดแซ่บสะใจ โจโจ้ <laughs> เอาสเต็กมาแลกก็ไม่ยอมพี่น้อง โอ้ยมันสะใจมันแซ่บมันเผ็ดมัน มันถึงพริกถึงเข็งถึงคา อืม อืม เผ็ดควันออกหูพี่น้อง อืม ออกหล่นล่นออกปากออกไปแต่แซ่บ อืม อร่อยผุดผุดอร่อยสุดยอดเลยพี่น้องมันเนี่ยอืมเผ็ดออก <laughs> คลิปนี้ไปก่อนจ้ะพี่น้องจ้าสวัสดีจ้า บ๊ายบาย